สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมาฝากกันค่ะ เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พกติดตัวแล้วช่วยให้ชีวิตดี คุ้มครองให้ปลอดภัยทุกประการ คนโบราณส่วนใหญ่เชื่อว่าเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อพกติดตัวแล้วจะช่วยคุ้มภัย ป้องกันอันตรายให้กับคนที่พกได้อย่างดี ไม่มีสิ่งไม่ดีมาทำให้กังวลใจอีกต่อไป สำหรับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรียกได้ว่าเป็นวัสดุเหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบไปด้วยทองแดงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักที่ เจ็ด กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า อ่านได้บริเวณของขอบเหรียญนั้น ด้านฝั่งซ้ายมีพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช เส้นทางด้านขวานั้นมีข้อความว่ารัชกาลที่ เก้า ทางด้านล่างของเหรียญนั้นมีข้อความบ่งบอกถึงมูลค่าของเหรียญก็คือ หนึ่ง บาท ทางด้านหลังเป็นตาพระยาครุฑ เหรียญรุ่นนี้ผลิตมากถึง สองแสนล้านเหรียญ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมารัฐบาลได้เลิกใช้เหรียญหนึ่งบาท ซึ่งเป็นเหรียญใหญ่ มีต้นทุนในการผลิตสูง และในปัจจุบันได้ผลิตเป็นเหรียญเล็กขึ้นมาแทน ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านั้นมีหลายรุ่น เมื่อรัฐบาลประกาศยกเลิกใช้ไปแล้ว ประชาชนส่วนใหญ่ใครมีเก็บสะสมไว้ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดี ทำให้คนรุ่นหลังแทบไม่ทราบเลยว่าในอดีตนั้นมีธนบัตรหรือเหรียญชนิดต่างๆนั้นมีอะไรบ้าง พอเวลาล่วงเลยผ่านมาเป็นเวลาสิบสิบปี หรือเป็นร้อยปี ธนบัตรหรือเหรียญบางรุ่นบางชนิดที่หายากมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑมีความขลังแม้ว่าไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใด โดยอาศัยรูปลักษณ์เลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ถูกต้องตามหลักการทุกประการ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำ อำนาจพญาครุฑ สิทธิอำนาจพญาครุฑ สักกายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถจัดการได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องที่ลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้า และเสาะหาที่มาแห่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้นมา อำนาจพระยาครุฑสามารถจำแนกได้ถึงแปดประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ ข้อที่หนึ่ง ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ ข้อที่สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ ข้อที่สาม ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย เป็นคงกระพัน ข้อที่สี่ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน ข้อที่ห้า เป็นเมตตามหานิยม ข้อที่หก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ข้อที่เจ็ด เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด ข้อที่แปด สัตว์เขี้ยวงาสารพัดไม่กล้ากล้ำกลายเข้ามาใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พระยาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพระยาครุฑยังมีมากกว่านี้อีก และแต่ท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวทพุทธาคม มีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดี ในทางคงกระพันชาตรี มีนะพระยาครุฑใช้ลงตบเข้าหน้าผากเป็นคงกระพันชาตรีกันเขี้ยวได้ ทั้งพระยาครุฑนี้เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวผู้ใดแล้ว ยังสามารถทรหดอดทน เดินไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพระยาครุฑซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้ งู รวมไปจนถึงตะขาบ แมงป่อง และสัตว์ต่างๆทั้งหลายจะหลบหนีไปสิ้น โดยพระคาถาพระยาครุฑท่านว่าดังนี้ คำบูชาพระยาครุฑ ตั้งนะโมสามจบ คารุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพระยาครุฑ รุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ ก่อนว่าพระคาถานี้ ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อน ด้วยนะโมสามจบ และท่องพระคาถานี้ ก่อนออกเดินทาง ตั้งสติส่งจิตไปถึงพระยาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล เรื่องเล่าขานตำนานพระเกจิฆราวาส วัตถุมงคลเครื่องราง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ